味道酸甜苦辣咸วันนี้มารู้จักรสชาติในภาษาจีนกันนะคะคำว่ารสชาติภาษาจีนพูดว่า味道味道แปลว่ารสชาตินะคะ酸酸酸酸รสชาติเปรี้ยว甜甜รสหวาน苦苦รสขม辣辣รสเผ็ด และ咸咸รสเค็ม ถ้าหากว่าเราชอบรสชาติไหนนะคะเราก็พูดว่า我喜欢และตามด้วยรสชาตินั้นเช่น我喜欢辣的ฉันชอบรสเผ็ด แต่ถ้าต้องการจะเน้นว่าเผ็ดๆนะคะเราก็ใช้คำซ้ำว่า我喜欢辣辣的ฉันชอบเผ็ดๆนะคะถ้าไม่ชอบก็บอกว่า我不喜欢辣的ฉันไม่ชอบเผ็ดหรือจะใช้คำว่าปู่เย่าก็ได้นะคะ我不要辣的ฉันไม่เอาเผ็ดนะ แต่ถ้าหากว่าต้องการให้มันเผ็ดอีกสักหน่อยก็จะพูดว่า我要辣一点儿เราเติมคำว่า一点儿ไว้ข้างหลังนะคะ一点儿แปลว่านิดหน่อยเล็กน้อย我要辣一点儿ฉันเอาเผ็ดสักหน่อย我要甜一点儿ฉันเอาหวานสักหน่อย ลองไปฝึกพูดกันดูนะคะเผื่อจะได้พูดจริงๆนะ